สองจุดห้าดี
เดี๋ยว สองมือแล้วหรอก
ซี วี นะครับ
รถตู้รถ
เท่ากับเข็มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ฐานเต็มนะครับ
มีมอไซค์กูมือแล้วแต่ว่าเขารถที่แท้ใจ
ฐานใส่นะครับ ลบลงล่าง บวกขึ้นบน ใช่ไหมครับ ขันน็อตให้สนิท แน่นนะครับ ครับ เสร็จแล้วครับ
ที่
ทดลองใส่เข็ม
นี่ตลอดที่ ต้องเฮ็ดวัยรุ่นพวกเขาที่นี่ ของพวกเขานี่
เดินแล้วครับ
นั่น บ่ถือปรับถือหยังกันในเรื่อง เขาในแต่ตลอด
ขั้นตอนต่อนะครับ เดินนาฬิกาเดินละ ดึงเม็ดมะยมออกมาตั้งนะครับ ตั้งเวลา
เดียวขายเบิดแล้วก็มาโตแบบ
เพื่อเปลี่ยนวันที่ครับ
ยังไง บอกคอมพิวเตอร์แต่ว่า ต้องถอยหน้าเดินหลัง เดินหน้ามันเหมือนถอยหลังเลยมันชน อันนั้นมันบ่ได้
ตัวนี้เป็นตัว
ออกไม่เสีย
เปลี่ยนวันที่นะครับ
ที่ท่าน
นะฮะ ดึงมาพักสอง หมุนตั้งเวลา
ทำหลังว่าไม่พูดแล้ว ครับ แล้วมันไป ตลอดชีพ
รอวันที่เปลี่ยนนะครับ
แล้วไป ขับรถตู้มันก็ได้ต้องขับรถ ตู้ นะอยาก
เปลี่ยนวันที่สิบแปด ใส่หน้าปัดต่อ นะฮะขายึดช่องวันที่ให้ตรงกับ ใส่เข็มชั่วโมงครับ ตั้งให้ตรงเลขสิบสอง คาดเคลื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ กดตรงนี้ต้องให้สนิท นะครับ
คือสมาธิเขาเนี่ยมันบ่ทันเข้าใจ
ใส่เข็ม
ข้าว
นาทีตรงเลขสิบสอง เข็มวินาทีเราใส่ตรงไหนก็ได้ครับ แล้วก็ตีให้นิดนึงเบาๆนะครับ
เหลือสามร้อยบาทเขาให้
หมุน
สอบหนึ่ง
ต่อไป ถอดแกนไขออกนะครับเพื่อใส่นำไปนำเครื่องไปใส่ในตัวเรือน อันนี้กดลงดันออกนิดนึง เป่าฝุ่นนะครับ นำตัวเรือนมาวางใส่ ก็ ครับ วางได้ตำแหน่ง ก่อนที่จะเม็ดใส่เราดูตรงเม็ดมันจะมียางนะครับยางกันน้ำอันนี้ยางขาดเราต้องเปลี่ยนยางใหม่ นำยางมาใส่แล้วนะครับ ลูดลงไปนะครับใส่ช่อง นะครับ เราจะทดลองก่อนก็ได้เอาเครื่องออกก่อนแล้วก็ดันเม็ด แน่นแน่นน้ำไม่เข้านะครับถ้าแน่น ใส่เครื่องใหม่เข้าไป ดันแกนเม็ดมะยมเข้าไปนะครับ แล้วใส่ขอบกันสะเทือนนะครับ เป่าฝุ่น วางยางลงร่องนะครับ ปิดฝา เป่าฝุ่น ปิดฝาให้แน่นนะครับวิดีโอการประกอบเครื่อง นาฬิกา หรือ ประกอบเครื่องนาฬิกา QUARTZ เบอร์สามศูนย์สองศูนย์สงวนลิขสิทธิ์โดยร้านสอสนะบัวใหญ่นะครับ เสร็จแล้วครับแล้วก็ตั้งเวลานะครับ
ได้
ดึงตั้งเวลาครับนะครับ
นี้
สงวนลิขสิทธิ์โดยร้านสอธนะบัวใหญ่ พวกนี้ฐานนาฬิกาพวกนี้จะเป็นเบอร์หกสองหก หกสองหนึ่ง หกสอง หก ขนาดเท่ากันครับจะบางกว่ากันนิดหนึ่ง นะ ฐานรุ่นนี้เป็นเก้าสองศูนย์